ฆ่าโหดเสี่ยใหญ่ เจ้าของกิจการค้ารถแทรกเตอร์ กลางเมืองเชียงใหม่ สองมือปืนอาชีพ ขี่รถจักรยานยนต์อย่างใจเย็น ตามประกบเสี่ย ขณะขับรถเก๋งโตโยต้ารุ่นใหม่ พาเมียกับลูกไปกินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ ที่ห้องอาหารชื่อดัง พอเสี่ยกลับออกมาขึ้นรถ หมายกลับบ้าน มือสังหารก็ตามจี้ แซงพรวดเดียว งัดจุดสามห้าเจ็ดออกมารัวใส่สามนัดซ้อน เข้าหมดทั้งสามนัด ตายคาที่ ก่อนถึงโรงพยาบาล ตำรวจตั้งประเด็น หนึ่ง เจ้าชู้ สอง ค้าขาย สาม เรื่องเหมืองที่เพิ่งจะซื้อ เมียคนตายประกาศก้อง เรื่องนี้ต้องตามล้างกันเอง หลังจากที่เงียบหายจากเสียงปืนไปได้ไม่นาน เมืองลานาหรือเชียงใหม่ก็เริ่มเปิดฉาก การฆ่าตามใบสั่ง เป็นการต้อนรับการกลับมาของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามคนใหม่ พลตำรวจโทนิยม กาญจนวัฒน์ อดีตรองผบชน มือปราบพระการ จนบ่อนกระเจิง เหมือนกับเป็นการท้าทาย ต่อมือกฎหมายผู้คร่ำวอด ช่ำชอง และโชคโชน อยู่ในยุทธจักรโล่เงินแห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะในเกือบจะทันทีที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามคนใหม่ เดินทางกลับจากการไปไหว้นมัสการพระธาตุที่ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ เหตุการณ์ฆ่ากันตายอย่างอุกอาจ ก็บังเกิดขึ้นตามมา หลังการเดินทางกลับสู่กองบัญชาการตำรวจภูธรสาม จังหวัดลำปาง เมืองพี่เมืองน้อง เรียกว่ากลับไปนั่งโต๊ะ ก้นยังไม่ทันจะอุ่นดี ก็มีเรื่องท้าทายต่อความสามารถ เกิดขึ้นมาจนได้ เหตุการณ์ตามไล่ล่า ตามฆ่ากันตายกลางเมืองเชียงใหม่ ในคราวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจตรีสัมพันธ์ หอมสิน นายร้อยเวร สภ.เมืองเชียงใหม่ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีเหตุคนร้าย ไล่ยิงรถเก๋ง ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลประสาท ถนนสุเทพเก่า ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อได้รับแจ้ง ก็รีบรายงานให้ พันตำรวจเอกสนามคงเมือง ผู้กำกับทราบ และพร้อมกับพันตำรวจโทสุวัฒน์ กลึงไกล สารวัตรใหญ่สภ.เมือง นำกำลังเจ้าหน้าที่ รีบรุดไปตรวจที่เกิดเหตุ แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึง ก็ได้รับแจ้งให้ทราบอีกต่อหนึ่งว่า คนที่ถูกยิงนั้น ได้มีคนช่วยกันนำส่ง ยังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงแล้ว กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่ง ถูกส่งให้ตามไปดูอาการของผู้ที่ถูกยิง ยังโรงพยาบาลดังกล่าวทันที กำลังส่วนที่เหลือก็แยกย้ายกันตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งก็อยู่ห่างจากโรงพยาบาลมหาราชนั้นเพียงแค่สามสิบเมตรเท่านั้นก็พบแต่เพียงร่องรอยของรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าโคโรนา รุ่นล่าสุดใหม่เอี่ยมสีขาวหมายเลขทะเบียนยังคงเป็นรถป้ายแดงอยู่เลยกไก่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม กทม ถูกคนร้ายยิงที่กระจกประตูด้านขวาข้างหลังคนขับแตกพรุนและกองเลือดที่ไหลเนืองนองอยู่เท่านั้นส่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึงก็ทราบต่อมาว่าคนที่ถูกยิงมานั้นได้เสียชีวิต สิ้นลมหายใจตายไปจากโลกนี้เสียแล้ว จากการสอบสวนก็ทำให้ทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายเติมเกียรติตันติวิวัฒน์อายุสามสิบหกปีเป็นเสี่ยใหญ่เจ้าของร้านยนต์ประทีปแทรกเตอร์สาขาจังหวัดเชียงใหม่ขายรถและอะไหล่แทรกเตอร์ร้านดังกล่าวตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดทับสาม ถนนอ้อมเมืองตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และนอกจากเสี่ยเติมเกียรติผู้ตายจะมีอาชีพขายรถและอะไหล่แทรกเตอร์ดังกล่าวแล้วยังมีกิจการอื่นๆประกอบการอยู่อีกมากมายมีฐานะอยู่ในขั้นระดับเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองลานนานี้ทีเดียวจากการตรวจสอบสภาพศพของผู้ตายโดยละเอียดแล้วก็ทราบว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืนจากอาวุธปืนชนิดจุดสามแปดหรือจุดสามห้าเจ็ดเข้าทางด้านหลังตัดขั้วหัวใจหนึ่งนัดและที่ใต้กรามซ้ายอีกหนึ่งนัดจากบาดแผลดังกล่าวทำให้ผู้ถูกยิงทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงถึงแก่ความตาย ก่อนหน้าที่จะเดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้ว การสอบสวนสาเหตุของเรื่องราวอันเป็นที่มาของคดีอุกฉกรรจ์ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นขึ้นทันที โดยการสอบปากคำพยานร่วม ที่อยู่กับผู้ตายตอนเกิดเหตุเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนทันที โดยเริ่มจากตัวนางลัดดาพร ตันติวิวัฒน์ อายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย ได้ความว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนั้น นายเติมเกียรติผู้ตายซึ่งเป็นสามีได้มาชวนให้นางลัดดาพรภรรยาและเพื่อนๆสนิทอีกสามคนคือนายไกรทองแสงแก้วอายุสามสิบสองปีและนายกิติศักดิ์ทินสมอายุยี่สิบเก้าปี นายชวากรพงษ์เสรีวงศ์อายุสามสิบปี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน และบางคนมีศักดิ์เป็นหลานด้วยไปนั่งกินอาหารกันที่ห้องอาหารกาแล ซึ่งตั้งอยู่ที่เชิงดอยสุเทพหลังจากที่ได้รับประทานอาหารกัน จนเป็นที่เรียบร้อยและคุยเรื่องธุรกิจภายในกันเสร็จสิ้นก็กำลังจะเดินทางกลับเข้ามาต่อยังตัวเมืองโดยนายเติมเกียรติผู้ตาย ทำหน้าที่เป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวด้วยตัวเองเพราะเพิ่งจะถอยออกมาใหม่เอี่ยมโดยมีนางลัดดาพรภรรยานั่งคู่อยู่ทางเบาะด้านหน้า นายไกลทอง นายกิติศักดิ์และนายชวากร ทั้งเพื่อนและหลานนั่งเรียงกันอยู่สามคนทางเบาะด้านหลังรถจนกระทั่งเมื่อรถเก๋งโตโยต้าคันดังกล่าวได้แล่นมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางเลี้ยวและมีสัญญาณไฟอยู่ข้างหน้านายเติมเกียรติก็กำลังจะชะลอความเร็วของรถลง ในขณะนั้นเองนางลัดดาพรก็ได้สังเกตเห็นชายสองคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าในชุดรัดกุม สีค่อนข้างดำ ขับรถจักรยานยนต์รุ่นวิบากไม่ทราบยี่ห้อ และไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนตามหลังมาอย่างห่างๆจนเมื่อได้ระยะที่รถเก๋งของนายเติมเกียรติกำลังที่จะเคลื่อนความเร็วออกไปนั้นพลันรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก็ขับขึ้นมาทำท่าว่าจะแซง ตีประกบคู่มาทางด้านขวาหลังจากนั้นอีกเพียงไม่กี่นาทีหนึ่งในสองคนร้ายก็เผยโฉมโดยคนที่นั่งซ้อนท้ายมานั้น ได้ชักอาวุธปืนพกสั้น ออกมาจากเอวแล้วระเบิดกระสุนใส่ ผ่านกระจกทางด้านหลังที่เพื่อนๆของนายเติมเกียรตินั่งอัดกันอยู่สามนัดซ้อนเสียงดังกึกก้องแม่นราวกับจับมาวาง หรือฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี กระสุนปืนทั้งสามนัดทะลุกระจกด้านขวาทางประตูด้านหลังจนแตกกระจาย และวิ่งผ่านหน้าเพื่อนๆและญาติๆพุ่งเข้าใส่เบาะหลังของนายเติมเกียรติเท่านั้นเปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยงสิ้นเสียงปืนทั้งสามนัดนั้น ร่างของนายเติมเกียรติก็ทรุดหวบลง ไปกองอยู่กับพวงมาลัยรถนางลัดดาพรและเพื่อนๆของนายเติมเกียรติต้องช่วยกันขับรถจอดเข้าข้างทาง และเมื่อรู้ว่านายเติมเกียรติถูกยิงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลชั้นหนึ่งประจำจังหวัดทันทีแต่บาดแผลที่นายเติมเกียรติได้รับนั้นมันฉกรรจ์นักเพราะกระสุนจากมือสังหารระดับนี้สามนัดเข้าสองนัดโดยหนึ่งนัด เข้าด้านหลังตัดขั้วหัวใจพอดี อีกนัดเข้าใต้กรามซ้าย ถ้ารอดก็สมองพิการไปตลอดชีวิตนั่นย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นอย่างดีแล้วว่าฝีมือของนักฆ่ามืออาชีพผู้นี้นั้นควรจะถูกจัดให้ยืนอยู่ในระดับไหน หัวแถวหรือว่าปลายแถว ยิงคนขณะกำลังขับรถอยู่ โดยยิงมาจากทางด้านหลังกระสุนไม่ถูกใครเลย นอกจากคนขับคนเดียวที่เป็นเป้าตายสำหรับงานชิ้นนี้ของเขา หลังจากที่การสอบสวนเบื้องต้นได้จบสิ้นไปนางลัดดาพรผู้เป็นภรรยาก็รีบนำศพของนายเติมเกียรติตันติวิวัฒน์เดินทางมาทำพิธียังกรุงเทพทันทีเพราะว่านายเติมเกียรติผู้ตายรายนี้ บ้านช่องห้องหอที่แท้จริงแล้ว อยู่ที่จังหวัดพังงาเป็นนายเหมืองใหญ่ระดับขั้นนายหัวทีเดียวแต่ได้มาแต่งงานกับนางลัดดาพร ได้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนหน้าจะมาถูกยิงตายนี่เอง โดยที่นางลัดดาพรนั้นเป็นบุตรสาวของเศรษฐีใหญ่เจ้าของบริษัทยนต์ประทีปแท็กเตอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทค้าขายเกี่ยวกับรถไถ รถเกรดรถแทรกเตอร์และอะไรต่างๆอยู่ย่านบางนากรุงเทพนี่เองเมื่อแต่งงานกันแล้วทั้งคู่จึงได้ขยับขยายงาน ด้วยการตั้งบริษัทสาขาขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยดำเนินการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแทรกเตอร์ ที่มีกิจการใหญ่โตที่สุดในภาคเหนือแห่งนี้ นอกจากนั้น การค้าขายอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้างอีกด้วย และล่าสุดตัวนายเติมเกียรติผู้ตายนั้นก็ได้เกิดอยากทำเหมืองแร่ขึ้นมาอีกเป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดเพราะว่าในอดีตนั้นเคยจับงานด้านนี้มาก่อนแล้ว ดังนั้นนายเติมเกียรติจึงได้ใช้เงินจำนวนหนึ่งซึ่งคาดกันว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทไปติดต่อขอซื้อเหมืองแร่บุญแฟลมที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่จากเจ้าของเหมืองผู้หนึ่งซึ่งเป็นบุคคลสำคัญระดับจังหวัดเลยทีเดียวเพราะเหมืองดังกล่าวนี้เป็นเหมืองแร่บุญแฟลมที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนี้เสียด้วย ปีหนึ่งหนึ่งทำเงินให้กับเจ้าของเหมืองเป็นจำนวนนับล้านล้านบาททีเดียวแต่ก็ยอมขายให้กับนายเติมเกียรติก็เพราะว่าเห็นเป็นคนดีและมีเครดิตที่ดีเหนือชั้นกว่ารายอื่นๆ ที่มาติดต่อขอร่วมหุ้นด้วยประกอบกับนายเติมเกียรติผู้ตายนี้ก็เคยผ่านงานด้านนี้มาแล้วแต่ก็เป็นเพราะว่าอันกิจการงานเหมืองนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหมืองไหนๆหรือว่าเหมืองอะไรก็ตามก็เหมือนกันหมดทั่วประเทศไทยที่ด้อยพัฒนาทางความคิดนี้คืออันตัวเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของเหมืองจริงๆนั้นท่านเป็นผู้ใหญ่ เบื่อและเซ็งไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอยากจะขายมันไปให้รู้แล้วรู้รอดแต่พอขายให้กับนายเติมเกียรติไปแล้วมันก็ยังให้ไปติดแงกอยู่กับก้างขวางคออีกอันหนึ่ง นั่นก็คือบริษัทที่ได้รับสัมปทานเดิมอยู่ก่อนหน้านั้น เขาไม่ยอมรับและไม่ยอมเห็นด้วย ถึงกับเคยมีการขู่กันว่า ถ้านายเติมเกียรติยังจะเข้ามายุ่งเกี่ยวอยู่อีกก็เห็นทีจะต้องมีเรื่องกันแน่ แต่นายเติมเกียรติก็หาได้สนใจไม่เพราะว่าซื้อไปแล้วเจ้าของที่แท้จริงเขาก็ทำสัญญาซื้อขายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่สนใจต่อคำขู่ ของบริษัทที่รับสัมปทานเช่า ทำเหมืองดังกล่าวนี้อยู่นั่งรอนอนรอแต่วันที่สัญญาเช่านั้นมันจะหมดอายุไปก็เท่านั้นเองและก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วย ส่วนประเด็นเรื่องชู้สาวนั้นย่อมจะเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคิดว่าไม่น่าที่จะใช่ประเด็นหลักในการสังหารโหดกลางเมืองเชียงใหม่ครั้งนี้ แต่ประเด็นหลักที่แท้จริงนั้นมันกลับอยู่ที่การที่นายเติมเกียรติผู้ตายนี้เป็นคนใจดี มีเพื่อนฝูงรักใคร่ชอบพอกันมากดังนั้นจึงมีการแนะนำให้รู้จักกับบริษัทสร้างทางบริษัทหนึ่ง ซึ่งเพิ่งจะประมูลการรับเหมาสร้างทางสายใหม่ได้และบริษัทดังกล่าวก็เป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างของพ่อเลี้ยงจอมอิทธิพลคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากในจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้และพอพ่อเลี้ยงใหญ่ ผู้เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาสร้างทางนี้ได้ทำการซื้อขายรถไถ รถเกรดรถแทรกเตอร์ของบริษัทนายเติมเกียรติผู้ตายไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ลงมือสร้างทางทันทีนายเติมเกียรติก็เริ่มลงมือส่งคนไปเก็บเงินที่พ่อเลี้ยงใหญ่ผู้นี้ยังค้างชำระอยู่อีกจำนวนนับสิบสิบล้านบาทแต่ก็ถูกผัดผ่อนเรื่อยมา โดยอ้างว่าเงินยังไม่ได้ครบบ้าง งานยังสร้างไม่เสร็จบ้างสร้างความหงุดหงิดใจให้กับนายเติมเกียรติเป็นอย่างยิ่งเพราะจะว่าไปแล้วไอ้เรื่องธุรกิจค้ารถแทรกเตอร์นี่ มันเป็นของคุณพ่อตา หรือของเมียนั่นเองตัวนายเติมเกียรติเองนั้นกลับต้องการที่จะทำเหมืองมากกว่าเพราะเป็นการสร้างตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยบารมีพ่อตาต่อมานายเติมเกียรติจึงอดรนทนไม่ไหว ว่าจ้างทนายความของบริษัทให้ดำเนินการฟ้องร้องเรียกเงินที่บริษัทของพ่อเลี้ยงใหญ่เป็นหนี้อยู่นั้นคืนเสียเลยมันจะได้สิ้นเรื่องเสียทีแล้วก็เกือบจะสิ้นเรื่องไปแล้วจริงๆด้วย ในเมื่อคราวหนึ่งจู่ๆนายเติมเกียรติก็ได้รับโทรศัพท์ลึกลับจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่ประสงค์จะออกเสียงห้าวๆขู่มาตามสายแต่ลูกผู้ชายชื่อนายเติมเกียรติเสียอย่าง ขนาดจังหวัดพังงาที่ว่าดุๆยังอยู่มาเสียจนงาพังไปแล้วแล้วสัมมหาอะไร กับไอ้เสียงตามสายเหมือนเสียงงิ้วแบบนี้ ยากไม่มีวันเสียหรอกที่จะมาขู่คนอย่างเติมเกียรติให้กลัวได้ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมอันเป็นวันเกิดเหตุนั่นเองนายเติมเกียรติก็ได้ให้ทนายความยื่นฟ้อง เรียกเงินค่าเสียหาย ต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คนค้าคนขายนี่หว่าแต่ที่นี่คือเมืองเชียงใหม่ มันไม่ใช่เมืองพังงาที่เฮียเติมเกียรติของเราแกอยู่มาจนงาพังอะไรเทือกนั้น ที่นี่เขาเล่นกันจริงและก็เล่นกันแรงๆด้วย ดังนั้นพอตกเย็นย่ำค่ำสนธยาของวันเดียวกันนั้นเองมือสังหารระดับนักฆ่ามืออาชีพก็ถูกใช้งานให้โชว์ฝีมือกันให้เห็นประจักษ์กันอีกหนขี่รถเครื่องประกบรถเก๋งแล้วตามยิงเสียกระสุนไปแค่สามนัดก็ตัดปัญหาต่างๆหมดได้สบมยห สบายมากอย่าห่วง เรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้เห็นจะมีผู้ที่รู้ดีและแค้นใจ เสียใจเป็นที่สุดอยู่คนหนึ่ง คนคนนั้นเป็นผู้หญิงเสียด้วยและหลังจากที่นายเติมเกียรติได้ถูกยิงตายไปต่อหน้าต่อตา ก็ขนลูกขนหลานหลบมาอยู่ที่กรุงเทพกันหมดแล้วเพื่อความปลอดภัยก็เห็นจะไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครนั่นก็คือตัวนางลัดดาพรตันติวิวัฒน์ผู้เป็นภรรยาของนายเติมเกียรติผู้ตาย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ